สบายดีพี่น้อง มาสบายดีได้นั่งดอน พี่หนามาได้
สบายดี สบายดี เก็บผักเหลี่ยมก่อน ติ้งหาก็ได้สามยอด
มากับ พากันมาเก็บผักเหลี่ยมทะเลเด้อมื้อนี้พวกเจ้าบ่แม่นป่าเด้ออยู่ทะเลนี่
เออ อยู่แคมทะเลแคมทะเล
ทะเล เออแคมทะเล
บ่ได้สกปรก
เออ
เออ
สะอาดนี่ดินี่ดิมาเบิ่งก่อนนี่ สิให้เบิ่ง ผักเหลี่ยมโอ้ยนี่ นี่ดิ เป็นจังซี่เด้อยอดมันพวกเจ้า มันกำลังป่งมันบ่ทันป่งหลายเนาะนางดอน
อืม
ถ้าตอนมันป่งหลายๆสิมาเก็บพวกเจ้า มาลุ้นนำกันมันสิได้หลายส่ำใด มันทันป่งหลายนี่
มันหลายบ่ได้กงมามันหมุนไปที่หนึ่งมาที่
มันคนมาเก็บหลายเนาะ
อืม ที่ทะเลก็
เออ เขมรก็มักกินขนาดได้ผักนี่พวกเจ้านี่
กินอย่างเดียว
ผักเหลี่ยมเด้อพวกเจ้าเด้อ ผักเหลี่ยมอเมริกา นี่ความป่งนี่เห็นบ่ นี่ กำลังป่ง มามามาเก็บผักเหลี่ยมอเมริกานำกันมื้อนี้
หลาย
กำลังอ่อนเนาะ
อืมกำลังอ่อนๆมือละแซ่บ
เอาไปซุปก็แซ่บแซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อ ซุปกินก็แซ่บกินกับตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่งส้มตำ กินกับส้มตำก็แซ่บพวกเจ้า ผู้ใดที่เบิ่งคลิปข้อยเนาะที่ว่าข้อยอั่นไปเก็บเอาอยู่เรือนเอื้อยข้อยหั้นเอื้อยข้อยก็ปลูกคือกันตอน แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าผัวเพิ่นสิอั่น ถางออกว่าแท้แหมนี่ นี่ เก็บนำกัน ยอดงามๆ คือบ่มาเก็บทางหน้าข้อยพี่นางดอน
เก็บไปเด้อ เก็บไปแล้วแต่เข้าไปทางใน
อืม
ข้างในมันก็มีอยู่
เก็บผักเหลี่ยม ผักเหลี่ยม นี่พวกเจ้า ยอดจั่งซี้เด้อพวกเจ้าเด้อผักเหลี่ยมอเมริกา หรือว่าสิเอิ้นกันว่าอั่น คนไทย พวกเจ้าเอิ้นกันว่าอั่นอันนั้นเนาะพวกเจ้า
อยากจะช่วย
อ่าบ่เพิ่นเอิ้นกันว่าอั่น หญ้าตั่กแตนว่าซั้น เพิ่นเอิ้นกันว่าหญ้าตั๊กแตนเนาะ โอ้ยพี่เด้อยู่ทางหลังนี่ก็มี นี่ ว่าสิกายไปกายไปบ่ได้ อืองาม
งามหลาย
งามงามกำลังอ่อน
มันขึ้นใหม่ด้วย
ผักเหลี่ยม มาเก็บตอนกำลังยอดมันกำลังขึ้นใหม่พวกเจ้า กำลังงาม ฝากกดติดตามได้เด้อพวกเจ้าเด้อมื้อนี้มาเข้า มาอั่นบ่แม่นมาเข้าป่ามื้อนี้มาทะเลมาเก็บผักเหลี่ยม ผักเหลี่ยมทะเลเนาะ อือ อยู่ป่าก็มีคือกัน แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้มาป่ามาทะเล มาหิมทะเล เกิดอยู่หิมทะเลหลายหลาย อืมยอดอ่อนๆ มีทางอเมริกา ก็พากันเอิ้นว่าผักเหลี่ยมเนาะพวกเจ้าเนาะ เหลี่ยมอเมริกา ภาษาไทยเห็นเพิ่นเอิ้นกันว่า
โอ้อยู่เมืองไทยเมืองลาวบ่มี
เออ บ่เห็นเขาเอิ้นกันอันอยู่ ฝรั่ง เอิ้นกันว่าหญ้าตั่กแตนซั้นข้อยก็ว่าตามพวกเจ้าว่าเนาะ คนทางนี้พากันเอิ้นกันว่าผักเหลี่ยม ซุปแซ่บ กินกับตำบักหุ่งแซ่บ อืม
คนใต้กินกับหยังล่ะ
อยากคล้ายๆหญ้าปากควายบ้านเราเอื้อยว่า อืม หญ้าปากควายบ้านเราน่ะพวกเจ้า สำหรับผู้ใดเคยกิน
เห็นคนมาเด็กนะ
อืม
เด็ดนี่แล้วก็ออกไปฝากเพื่อน
อืม
ฝากให้ฝากเพื่อน
มีอันผักบุ้งฝรั่งพร้อมเด้อพวกเจ้าเด้อ อยู่นี่นะ ผักบุ้งฝรั่งก็หลายหลาย ขอโทษขออภัยเด้อ ขอหาถ่ายอยู่บ่อนหนึ่ง หั้นเด้เอื้อยก็ได้ก้มงึบก้มงึบอยู่หั้นพวกเจ้า
<laughs> เอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บหลาย
<laughs>
<laughs> แซ่บหลา
เด็ดนะ
ย กินกับตำบักหุ่ง เฮ็ดซุปและเมื่อนี่
อืม แม่น
สิเฮ็ดซุปใส่หอยจูบ
เนาะ
เออ
ซุปแซ่บๆเนาะ
ซุปแซ่บๆใส่หอยจูบ ยอดมันยังแข็งอยู่
อืม
เพราะว่าอันเด็ดเอาแต่ยอดยอดมัน บ่ต้องเด็ดเอาอันนั้นมันหลายเมื่อก็ได้
ข้อยเด็ดเอานี่ลักษณะข้อยเด็ดนี่สงสัยเมื่อด้านได้ซ่อมอีกอยู่
<laughs>
<laughs> ดึงหวดดึงหวด
บ่แล้วคันแขวคันแขวดีหั้นยำเลย ก็แซ่บหั้นน่ะมันมันเด้
อืมมันมัน
มันมันเดะ
นี่ทางหน้านี่เอาเด้อเด้อ
เออ
ออดซอนมัน
มันมันเดะ
เจ้างามงาม
ลมนี่นะนี่แหละ มันจั่งบ่งาม มันหยังก็บ่งาม
ลมพัดเนาะ
งามมันพัด
ลมลมเด้อพวกเจ้าเอามาเก็บก็มาเก็บอยู่ทะเลจ้ะ
ทะเล
อืม <coughs> เอาเอื้อยก็เก็บ ไปไปทางไหน
ออกไปนอกไปบ้าน บ่อยู่หน้า
มันอยากอัน มันเกิดแต่มันเกิดบ่ทันได้หลายพวกเจ้า มาเฮาสิพาย่างไปฟากนั่นเบิ่งก่อน เฮาสิพาย่างไปฟากนั่นอีก อันนี้เฮามาทะเลเด้อพวกเจ้าเด้อผักเหลี่ยมนี่คืออยู่
นี่นี่นี่ผักบุ้งฝรั่งนี่บักใหญ่ๆนะ
เออป๊าดเบิ่งผักบงฝรั่งพวกเจ้าสะอ่อนบ่พุ่นน่ะ
งามขนาด
โอ้พุ่นน่ะนางดอนมาเดะมาฮักเอาได้บัดแล้วเนาะ
งามเลย เดี๋ยวอีก
เออๆออกมาก่อนสิมาฮักเอาเด้อพวกเจ้าวันนี้เฮาสิไปเบิ่งผักเหลี่ยมก่อน พุ่นน่ะเบิ่งผักบงฝรั่งนะพวกเจ้า พุ่นน่ะ โพดโพ โอ้ยจะแม่นหน่อใหญ่หน่ออวบ ยอดใหญ่ยอดอวบเฮาสิย่างเข้าไปทางในไปเบิ่งผักเหลี่ยม ต่อทางใน <coughs> เฮามาหิมทะเลพวกเจ้าบ่อนเขาจะตึกเป็ดตึกปลาตึกก้าง พุ่นน่ะ ยอดผักบงฝรั่งเบิดนี่กำลังเกิดพวกเจ้า ฟากนี่ก็มี สายเอาหน่ออวบๆมันเนาะ ตัดเอาหน่ออวบๆมันโอ้มีแต่หน่ออวบๆเอ้อดอน อืม โอ้มีคนมาฮักเอาได้อเอ้อดอน เออ ผักบงฝรั่งมีคนมาฮักเอาหลายแล้ว
ป้าดูกระโดด
โอ้ยมันพวมป่ง
พอดีพอดีพวมป่ง Pheng มาเก็บเอามาเก็บเอาพวมป่ง
มันพวมป่ง
พวมป่งมันพวมป่ง
ผักเหลี่ยมพวมป่งพี่น้องเอ้ย
พวมป่งค่ะสิแก่แล้ว เข้าไปในพุ่นเข้าไปในพุ่น
อืม ในทางใดเอ้ย
ทางใน
อันทางนอกนี่บ่แม่นว่าผักหยังอันนี้ เป็นยอดเป็นยอดนี่คืองามแท้
งามแต่ยังว่าพักกิน
งามแต่บ่แม่นผักกินเด้อค่อยว่า เบิ่งทางในเจ้า
เห็นอยู่บ่ล่ะผักเหลี่ยม
บ่เห็นผักเหลี่ยม
เห็น ให้ได้เห็นบ่เป็นสลอสลอไปผักเหลี่ยมเพิ่นน่ะ
โอ้มันพวมเกิดข้อยละบ่เห็นหุ่งตาข้อยพี่น้อง
เจ้านั้นไปแย่งเบิ่งเทิงๆมันก็บ่เห็นแล้ว
เออ เอื้อยข้อยแล้วเห็นข้อยบ่เห็นให้เอื้อยเก็บก่อน
แค่ผักเหลี่ยมมันต่ำมันหากระพวกป่งมันสิไปแย่งเทิงๆมัน
เออแม่นมันหากระป่งพวกเจ้า อือ นี่มันหากระป่ง
มันบ่ฮู้มันสิได้กินต่อบ่บ่ฮู้ล่ะอากาศเป็นนั่น
เนาะ
เบิ่งแต่มันเกิดธรรมดามันเกิดหลายมันยังบ่หลาย
มันอัน
เย็นมือเลยจะมาเย็นจ้ะ
เย็น เย็น
เย็นทำไปเย็น
มันบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำนี่นะ มันหากะยอดอ่อนๆน้อยๆ ข้อยฮอดบ่เห็นซ้ำพวกเจ้าความมันน้อยแฮงมันยังบ่ทันใหญ่ ต้นมันบ่ทันใหญ่ <laughs> ซึ่งข้อยมาธรรมดามันอัน ว่าความแจ้งมาเดือนห้าซะเนาะพอดีเนาะ อีกทิศหนึ่งเนาะว่าสิซะ
อืออือ เรียกมา
เฮามาแบบอยากไวก่อนทิศหนึ่งหั้นนะพวกเจ้ามันก็เลย แบบหากระป่งหั้นนะ อืม โพดโพบักโมบักแตง มาเก็บผักเหลี่ยม แล้วมาเจออัน ผักผักบงฝรั่งหลายอยู่นี่ มันตั้งสิเอาเนาะ
อืมอืม
เห็นแต่เพิ่นอัน เอาไปเข้าอันฟรีซอกฟรีเซอร์ไว้เด้อผักบงฝรั่งหั่นข้อยแต่ข้อยบ่ได้เอาเข้าหลายเจ้าข้อยเอาเข้าน้อยเดียว ข้อยก็บ่ค่อยกินหลายปานใดเพราะว่ามันส้มโพด ส้มแฮง
อืม
ผู้ใดมักส้มแล้วเออถูก ถูกปากดี อู้ยเนาะกายผักเสี้ยนอันผักเหลี่ยมบ่เห็นมัน
หลายแต่ก็พักเหลี่ยม
ตอน้อยโพด
พักเหลี่ยมแต่ว่ามันเป็นตอเป็นตออยู่
อืม
เจ้าถ่าย
มันตอน้อยพวกเจ้าข้อยก็ย่างกายเอาฟุบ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 
เจ้าไปถ่ายขึ้นเทิงเจ้าก็บ่เห็นเลย
ถ่ายขึ้นเทิง บ่เห็นผักเหลี่ยม
ถ่ายขึ้นเทิงก็บ่เห็น
นะมาเกิดอยู่ในกอหญ้าพี่นะ
เออ
อือ เกิดอยู่ในกอหญ้ามันไปเกิดซะเพียงในกอหญ้าพี่นางเอ้ย เกิดอยู่นอกพี่วอนหมู่สิเก็บง่ายๆพี่ อืม อืมอืมพวกเจ้าอืมจังสิอืม
แต่อันนี้แหละมันแซ่บคันเจ้าปะไว้อีกโดนๆมาเจ้าหน่อยหั่นนะมันสิแก่
ขึ้นมาเนี่ย อืม ยอดกำลังอ่อนเนาะ
เออ มันแก่แล้วมันบ่แซ่บเวลาเราไปกิน มันแข็งมันหยาบ
อันนี้ยอดกำลังอ่อนเอื้อยค่อยว่า
เออ มันหยาบตรงนี้
อืม
มันเป็นหยาบให้กินยาก
เก็บอยู่ตามริมทะเลเด้อพวกเจ้าเด้อเย็นจ้อยๆเย็นสบายชาวนาพูนริมทะเลนะเห็นบ่พวกข่อยมาริมทะเลเบิ่งผักบุ้งนี่นะเบิ่งผักบุ้งฝรั่งนี่พวกเจ้าสะอ่อนนะข่อยบ่นี่นะพู้นน่ะเหงาใหญ่แท้ๆนี่สับลาบนี่เนี่ยพวกเจ้าพู้นน่ะเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดอันข่อยจังสิตัดผักบุ้งฝรั่งเนาะก็ขอเอาผักอันเหลี่ยมซะก่อนเด้อเพราะว่ามื้อนี้มาตามล่าผักเหลี่ยมอยากแฮงอยากกินกับตำบักหุ่งพวกเจ้าเอาข่อยสิเฮ็ดเก็บผักเหลี่ยมนี่จักสอง อี พี เนาะอ่ะฝากกดติดตามเด้อทุกคน